สวัสดีครับหมอหน่องบ้านหมอดูครับ ครั้งนี้วางได้ ครั้งหน้าวางไม่ได้ ก็ช่างมัน อย่าไปยึดถืออะไร ครั้งนี้ว่างได้ ครั้งหน้าว่างไม่ได้ ก็ช่างมัน เก่งแล้วค่อยมาสลับวางว่างว่างวาง ทีนี้มันมีอาการหลายอย่างในการประคองจิตฮะ จากประสบการณ์ของผม ครั้งแรกผมประคองครั้งแรกพอนั่งปุ๊บตัวร้อนพลึบ เหงื่อออกหยดแหมะๆเลย จะว่าห้องพระค่อนข้างร้อนก็ได้ แต่ปกติก็ไม่ได้ร้อนขนาดเหงื่อออกเวลาสวดมนต์ไหว้พระก็แค่ร้อน ไม่ได้ประเภทเย็นสบายขนาดนั้น แต่ไม่ถึงกับเหงื่อออกพลักๆเรียกว่าเหงื่อโซมหน้าโซมกาย การนั่งเทียนบางครั้งเป็นอย่างนั้น อาการแรกที่ผมเจอก็คือร้อนไปทั้งกาย อย่าไปสนใจมันฮะ อยากร้อนก็ร้อนไปฮะ เจ้ากรรมเขากำลังมาเผาเราฮะ ช่างมัน นั่งไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงวันหนึ่ง ก็พบว่าไม่ร้อนแล้ว อยู่ในอุณหภูมิปกตินะครับ เพราะครั้งแรกผมไปนั่งแรงเกินไป คือเพ่งจิตมุ่งไปที่เทียนมากเกินไปจนกลายเป็นสายตึงแรงหนักหน่วง เทียนจึงตีกลับมาเป็นไฟผมจึงร้อน เพราะผมไม่ได้ไปประคองฮะ ผมไปยึดเหนี่ยวรัดกุม กุมเข้าไว้คือเคร่งเครียดเพ่งเกินไป จริงจังเกินไป สายกลางครับ บางครั้งผมก็ปล่อยไปจนกระทั่งนั่งเทียนปุ๊บกับตัวเย็น เหงื่อออกตัวเย็นเหงื่อออกแต่ไม่ร้อนแต่เย็นเหมือนคนจะเป็นลมอะฮะ อันนั้นคือคุณก็วาง ว่างห่างเกินไป สุดท้ายพอเรารู้สายกลางคือประคองแค่ตรงไหน เราก็จะค้นพบว่านี่คือจิตการประคองของเรา บางคนประคองเป็นแบบฟองน้ำหรือว่าฟองอากาศเหมือนเวลาที่เราเล่นเป่าลูกโป่งในห้องน้ำสมัยเด็กๆอะฮะ ประคองลูกเอาไว้ แรงก็แตก เบาก็กลายเป็นย้วย ไม่ทรงกลมแถมเคลื่อนที่ย้ายไปย้ายมา ก็ช่างครับ สุดท้ายถ้าเราทำได้มันจะนิ่งๆเองฮะ บางคนมีอาการในการประคองเห็นเป็นแสงไฟ เห็นเป็นหลอดไฟสว่างขึ้นมา จ้ากับหลี คองคือว่าพอดี เห็นได้ดูได้ ถ้าสว่างไปจนกระทั่งรู้สึกว่าแรง จนกระทั่งต้องหลับตาจริงๆเนี่ย ก็คือคุณตึงเกินไป ผูกมัดรัดจนเกินไป ต้องอยู่ตรงกลางนะครับ ฉะนั้นมีหลายอาการฮะ ไม่ว่าจะเป็นร้อนเย็น ไม่ว่าจะเป็นประคองฟองน้ำหรือลูกแก้วนะฮะ ลูกแก้วก็จะมีหนักกับเบา ต้องหาที่กลางสายกลางของตนเองฮะ ฝึกฝนใช้เวลานานครับ อย่างบางคนเนี่ยพอประคองแล้วเกิดอาการอย่างอื่นก็มีนะครับ แต่ที่ผมเคยเจอก็คือหนักเบา ร้อนเย็น ฟองน้ำแตกหรือล่องลอยจนหาจับทิศทางไม่ได้ เป็นแสงสว่างกับแสงไม่สว่าง เป็นมืดมืดมากกับมืดแบบดูดแล้วเข้าไปในนั้นเลยก็เคยฮะ มันมีทุกอาการนะฮะ ทั้งเหมือนกับว่า เทียนผลักเราออกมาก็มีทั้งเหมือนกับเทียนดูดเข้าเราไปก็มีถ้าตรงกลางมันคือนิ่งๆนะฮะมันนิ่งๆมันจะรู้สึกว่า เหมือนกับสมดุลอยู่ได้แต่ละคนจะมีอาการ ของการนั่งเทียนที่แตกต่างกันต้องค้นหาสายกลางหรือความพอดีของตัวเอง นะครับลองไปค้นหากันดู ที่เข้ามาฟังใน EP นั่งเทียนนี้ก็ลองเอาไปปฏิบัติกันดูนะครับแล้วมีข้อสงสัย เชื่อถือผม ว่าผมสามารถให้คำแนะนำได้ก็ถามได้จะบอกนะฮะแต่ผมไม่ขออ้างตัวเป็นอาจารย์ใครโดยปกติผมจะบอกเลยว่าอย่าเรียกผมอาจารย์เลยเรียกผมพี่ก็ได้เรียกผมอาก็ได้เรียกผมลุงก็ได้แต่อย่ามากกว่าลุงนะฮะยังไม่อยากแก่ยินดีให้คำแนะนำกับทุกๆคน นะครับแต่สำหรับคนที่ไม่เชื่อ หรือคนที่จะมาลองภูมิไม่ต้องมานะฮะ ผมยังเป็นมนุษย์อยู่ฮะหงุดหงิด เคยมีคนมาลองเยอะครับหงุดหงิดนะฮะบางทีก็ใช้คำไม่สุภาพด่ากลับไปคือถ้าเก่งกับผมไม่ต้องมาลองผมฮะคุณก็ไป show off ในส่วนของคุณฮะไม่ต้องมาลองภูมิกับผม นะครับผมไม่เก่งฮะผมขอเป็นผู้แนะนำเป็น advisor ผมไม่ขอเป็นอาจารย์ใคร นะครับคำว่าอาจารย์สูงส่งมากผมขอเป็นแค่ advisor ก็พอสวัสดีครับที่ติดตาม